กราบสวัสดีครับผมอยู่ผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Soul knight กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน สี่จุดสองจุดศูนย์ นะครับเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตใหม่ล่าสุดและเป็นเวอร์ชันที่บอกเลยว่าการอัปเดตค่อนข้างที่เยอะๆเอ่อที่ใหญ่ที่ใหญ่ๆนะครับใหญ่มากๆพอสมควรครับแล้วในคลิปนี้ผมมาพูดถึงการรับตัวละครของเจ้าเจ้าแห่งลมนะครับเอออันนี้ภาษาไทยมันเขาเขียนแปลผิดแล้วมั้งเนาะก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็พออ่านได้นะครับโอเคนะครับเจ้าแห่งลมก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่ส่วนของอยู่เป็นส่วนนี้นะครับอันนี้ผมไปรับมาแล้วในคลิปนี้ผมจะมาสอนรับนะครับใครที่ยังไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่รู้เนาะนะครับโอเคมันอยู่มันอยู่ตรงนี้ตอนแรกมันจะไม่มีนะครับตรงเนี้ยตรงโต๊ะน้ำชาตรงนี้จะไม่มีนะครับเออนะครับก็จะบอกไว้นะครับโอเคแล้วอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยตัวนี้เจ้าอสูรนี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับไปต้องเติมอย่างเดียวนะครับตอนแรกคิดบอกว่าทางเพจเออขอบ่นนิดหนึ่งนะเขาว่าทางเออไทเกอร์โซเขาบอกว่าทางตัวเกมจะแจกสองตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวละครอัพตัวนี้เหมือนสองตัวนี้นะเหมือนพวกตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่แจกฟรีสองตัวตอนแรกคิดในใจเอ้ยเป็นสองตัวได้เลยแต่จริงใจจริงอ่ะเห็นเห็นอยู่ครับว่าแจกฟรีสองตัวนะแต่สุดท้ายแล้วผู้พัฒนาเกมก็เปลี่ยนใหม่นะครับก็ได้ทำการให้เจ้าสองตัวนี้น่ะมีตัวหนึ่งฟรีก็คือเจ้าแห่งลมนะครับก็ตัวนี้ก็คือต้องไปทำภารกิจนะครับในด่านของประตู Portal นะครับโอเคผมให้ดูเนาะด่านแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการไปเล่นของด่านประตู Portal นะครับก็คือเอาอาวุธเนี่ยอาวุธโกงๆไปเลยผมแนะนำเลยสำหรับผู้เล่นมือใหม่เลยนะแบบคนที่ไม่มีตัวละครโกงๆเจ๋งๆเอาตัวแรกไปนะครับเอาตัวแรกตัวนี้นะครับแล้วก็ skill skill ไอ้ไอ้ปืนคู่เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงกดออกเข้ามากันเป็นสัตว์เลี้ยงผมใช้ใช้เป็นแมวได้เลยนะไอ้แมวดำอ่ะไอ้แมวดำตัวแรกอ่ะเห็นปะไอ้เนี่ยแมวดำชิลลี่ตัวเนี้ยให้เอาไปเล่นเลยนะครับเพราะว่าข้อดีของมันเนี่ยคือมันจะเพิ่ม mana ให้เราเล่นในด่านเออไอประตู portal ชนะนะครับเออแล้วพี่แล้วไปเล่นด่านต้องชนะเลยเหรอไม่งั้นมันยากเกินไปหรือเปล่าแล้วเนี่ยที่จริงไม่ใช่นะครับก็คือเราต้องไปสู้กับเจ้าแห่งลมนะครับก็จะมีบอกอยู่เดี๋ยวผมขอขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นแผนที่แผนที่ขึ้นนะครับแล้วก็ต้องไปสู้บริเวณที่เอ่อเคลียร์เคลียร์มอนในบริเวณที่เป็นด่านทะเลทรายนะครับตรงไหนที่เป็นด่านทะเลทรายเนาะก็จะเห็นนะฮะก็จุดนั้นเนี่ยให้เราทำการเคลียร์ดูนะมันจะมีบอสเจ้าแห่งลมอยู่ครับเออมันเป็นตัวนี้เลยครับแต่เป็นตาแดงๆนะครับตรงนี้นะนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับเดี๋ยวอาวุธอ่าผมจะบอกอาวุธละกันอาวุธที่ไปเล่นด่านตัวนี้ชนะนะผมแนะนำนะถ้าเกิดใครเล่นนะก็อาวุธที่ผมใช้หลักๆในด่านนี้ก็คือมีนี่ครับ มี Gatling นะครับ Gatling ตัวนี้แล้วก็ เอ่อปืน rainbow นะครับก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่โกงพอใช้ได้นะครับกับ combo ตัวนี้ก็คือใช้ได้พอสมควรนะครับแล้วมันจะมีอาวุธหนึ่งนะ ผมจำการ craft พิมพ์ไม่ได้ฮะจำจำไม่ได้ครับผมขอโทษแล้วกันนะครับ เออนะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใช้ Gatling อันนี้ก็ได้ถ้าเกิดใครมีทรัพยากรเหลือนะครับก็เนี่ยผมแนะนำให้ผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าเป็นดูตรงไหนนะแล้วก็ผมขอโทษนะสำหรับใครที่บอกว่าเออ เออพี่ครับ ผมเออจะหาไอ หาแหวนหาอะไรยังไงอันนี้ผมเคยทำไปแล้วแต่ว่า ตัวตัวผมเองอ่ะเล่นนะแต่ ได้เจ้าตัวเศษพิมพ์เขียวเนี่ยยังไม่ครบนะครับก็คือได้ผมคราฟไปแค่ตัวเดียวอันเดียวคือตัวนี้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เก้าสิบเก้าอันนะแล้วผมเศษพิมพ์เขียวเนี่ย ผมไปตีผมเล่นเพิ่งเล่นนาน portal ตัวเนี้ยได้แค่สามรอบเองนะครับสามตานะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันนะครับแล้วใครก็สงสัยสำหรับเจ้าตัวปลดล็อกเจ้าแห่งลมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเจ้าแห่งลมให้นะครับแล้วก็ใครที่ขอเกมอะไรเข้ามาหรือข้อมูลอะไรต่างๆเข้ามาและผมยังไม่ทำให้ก็ต้องขอโทษด้วยครับพอดีผมลืมนะครับก็คือตรงหลักก็คือลืมนะครับ เดี๋ยวพยายามทำให้เต็มที่นะครับผมก็พยายามที่จะ เออทำให้แหละครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมเดี๋ยวมันถึงห้านาทีแล้ว ขอห้านาทีแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็บ๊ายบายนะครับ